ไปในเรือถ้าติดไว้บนเรือบนอะไรพวกลมแรงเขาบอกพวกอ่า <coughs> พวกเนี้ยพวก สัตว์ เรียกพรายน้ำ ไม่กล้ามาก้ำกลายในทะเล แล้วอย่างไว้ในบ้านบางทีลมคงไม่โถก อันนี้ คนแถว ทางอำเภอโป่งเขาเอาไปใช้ เอาไปติดไว้ในสวนลำไย นกของขาวไม่ได้เข้าสวนเขาเลยไม่ต้องไปไล่ ถ้าสวนอื่นเนี่ยต้องตีละ ตีเคาะก็กระโดกยิงแก๊สไล่กันปึ้มกึมแต่สวนนี้ไม่ต้องไล่เลย <coughs> ลูกเขาใหญ่เลย เขาบอกเอาไปใช้ได้ผล แล้วก็ไปใช้กันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งเพื่อไปไหนเพื่อป้องกันเนื้อป้องกันตัว ถ้าเราไปในรถเราติดไปสักผืนหนึ่งถ้ารถเป็นอะไรขึ้นมามันก็ปลอดภัย
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้กันมาทั่วประเทศไทยแล้วก็ใช้ ต่างประเทศก็ใช้
ครับผม
ถ้าติดตัวไปไหนก็เห็นแต่ว่าป้องกันดี
ครับ
มีประโยชน์อย่างนั้นอาตมาก็ทำ แจกตลอดเราเป็นคนเป็นปุถุชนธรรมดา เราจะขาดธรรมะนี้ไม่ได้ เพราะธรรมะนี้เป็นหัวใจของ คนทั้งหลายก็คือหนึ่ง ตัวสัจจะ สองธรรมะ สามขันติ สี่จาคะ ธรรมสัจจะก็ขอให้เราทุกคน เป็นปุถุชน เป็นคนไทย อยู่ในประเทศไทย และเป็นประชากรของชาวไทย จงมีธรรมะ ข้อที่หนึ่งนี้ไว้ในตัว เรียกว่าเป็นคน ถ้าไม่มีสัจจะ อาตมาบอกไม่ใช่คน ถ้าคนจะต้องมีสัจจะมีความจริงใจ ต่อคุณพ่อคุณแม่ต่อสามีภรรยาต่อครูบาอาจารย์หรือต่อพรรคพวกเพื่อน เรียกมีความใจเรียกว่าซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อกันแล้วเนี่ย ถ้าจะมีฐานะที่อยู่ดีกินดี มีความผาสุก ถ้าไม่มีข้อนี้แล้วอยู่ยาก อยู่ด้วยความลำบาก เพราะตัวเอง ไม่มีสัจจะในตัวเอง ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองก็คือ ธรรมะคือความข่มใจ ทุกคนเรา อยู่ด้วยกันมากมายหลายคน มีพรรคพวกมีเพื่อนมีฝูงเป็นหมู่เป็นกลุ่มขึ้นมา แน่นอนเป็นธรรมดาของคนนั่นนะ ต่างคนมีอัธยาศัยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ต้องมีความ เรียกว่าฐานะคือความข่มใจ ถ้าไม่มีความข่มใจแล้วเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะเรียกถ้าจะเรียกคืออดทนข้อที่สามคือขันติคือความอดทน อดทนต่อหนาวต่อร้อนต่อหิวต่อกระหายต่อ สิ่งทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นกล่าววาจาอะไรต่างๆ ถ้าเราทนได้เราก็สบายใจนี่คือ ข้อที่สี่คือ มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูง เราใช้การคือบริจาค แบ่งปันสิ่งของของตน ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็อยู่กันด้วยความมีสุข แล้วก็จะจากกันด้วยความยาก ถ้าทุกคนมีธรรมะสี่ประการนี้แล้ว แล้วก็ผู้นั้นก็จะมีความเจริญมีความก้าวหน้าฉะนั้นอาตมาจึงขอฝากไว้ ว่าทุกคน อยากเป็นคนดี ทำดีคิดดีพูดดีแล้วต้องประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล้วก็จะมีแต่ความสุขมีความยั่งยืนมีความถาวรในชีวิต ทุกทั่วทุกทิพาราตรีกาล ในอวสานในวันนี้อาตมาก็ขอจบ เพียงเท่านี้ ขอสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกท่านทุกคน เขาพระบาทพลวงนี่นะ เดิมจริงๆเลยนะ ชาวบ้านเขาทำเขาเรียกสกุล ของคนบ้านพลวง ก็มี สกุลชิงขอนบาท สกุลชิงขอนบาทเนี่ยเขาไปพบ พบมาตั้งแต่พศสองพัน สามร้อย เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เขาก็ทำกันมาเรื่อยๆแต่ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยจะมีคนไปเพราะทางมันบาก เขาสถานที่จัดที่เดิมเนี่ยเขาจัดที่ทุ่งตะนวน เลยวัดไปหน่อยนึงจนจะหมดตระกูลของ สิงขอนบาท คือนายเกลียวนายเกลียวน่ะเป็นหลาน เป็นเหลนน่ะหมดตระกูลแล้ว หมดจากนายเกลียวก็เลยผลสุดท้ายเขาก็มอบให้ทางวัด ทางวัดพลวง ได้รับจัด งาน นมัสการรอยพระบาทเนี่ย ก็ประมาณสิบกว่าปีทางท่านพ่อนาง ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นอาของอาตมาท่านพ่อ แต่ท่านรูปร่างใหญ่ท่านไม่สามารถที่จะขึ้นลงได้ท่านก็มอบให้ทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม ต่อมาทางเจ้าน้ำอำเภอมะขาม เขาก็เขาทำไม่ได้ แล้วอาตมาก็เป็นคนที่ช่างคิดเรียกแบบเป็นหัวพัฒนากับเขาสักหน่อย หลวงพ่อก็ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาก็ขอให้ท่านพ่อนางเป็น ที่ปรึกษาและอาตมาเป็นผู้บริหาร นอกนั้นก็มีกรรมการ เจ้าวาดวัดปึกเจ้าวาดวัดทุ่งสะพาน และเจ้าวาดวัดทุ่งตะอิน นะเป็นกรรมการ เขาคิชฌกูฏนั้น เรื่องเผาข้าวหลาม เพราะว่าก่อนที่จะขึ้นเขาเนี่ยนะ เขาก็ไม่มีบ้านไม่มีอาหารการบริโภคกันเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มีหม้อข้าวหม้อปลาเหมือนเดี๋ยวนี้ อย่างน้อยก็ เด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม ก่อนจะเดินทางก็ติดข้าวหลามไปคนกระบอกขึ้นเขา อ่าถ้าห่อข้าวไปก็ ไปทานตรงนั้นน่ะตรงไอ้รถจอด เอ่อรถที่จอด ที่จะดีอ่ะอืม ที่จะดีแล้วก็มีน้ำตรงนั้นมีน้ำไหลตรงนั้นก็ทานกันนอกนั้นข้าวหลามเหลือก็เอาขึ้นไป ไปทานกันแล้วกลับมาขึ้นแล้วก็ต้องรีบกลับมาข้าวหลาม นอกนั้นหลวงพ่อบริหารกว่าจะทำได้เนี่ยตัดปัญหาคือไม่วิ่งผ่านบ้านใคร พอวิ่งผ่านบ้านใครหรือสถานที่ของใครเนี่ยมันเป็นปัญหา ก็เลยหลวงพ่อก็เลยตัดตรงขึ้นไปงั้นเลยขึ้นเขาเลย ตัดไปงั้นเองไม่รู้ทิศไม่รู้ทางไม่เคยขึ้นไปเดินก่อนเลยตัดทางแต่อธิษฐานขึ้นไป หลวงพ่อก็คิดว่า ทำขึ้นแล้วได้ตั้งชื่อใหม่ โบราณเขามีมาแล้วแต่ไม่ชื่อว่า ไม่ชื่อว่าขุนด่าน แต่หลวงพ่อมาชื่อขุนด่านตั้งชื่อว่าขุนด่าน คอยระมัดระวังไม่ให้คนชั่วขึ้นไปก็จะให้คนดีขึ้นไปก็คือเจ้าที่ดูทางนั่นเอง นะครับแล้วถึงปีเราก็ มีการ ทำพิธีปิดป่าเปิดงาน เพราะแต่ก่อนเนี่ย เขาไม่ทำพิธีไม่มีพิธีเขาถึงปีเขาก็ไปบอกเล่าเก้าสิบขอ ให้ขึ้นไปแล้วขอให้ปลอดภัยเพราะว่า สถานที่แห่งนี้แล้วมันมีทุกอย่างเลยมีสิงสาราสัตว์มีกระทิงมีเสือช้าง มีทุกอย่าง ไม่ปลอดภัยเขาก็ขอ ขอสิบห้าวันเท่านั้นเองแต่ก่อนนะแค่สิบห้าวัน ขอปลอดภัยก็ขึ้นไปด้วยความปลอดภัยที่เจดีย์นะเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดเราให้ชื่อว่าเจดีย์เพราะ ไปถึงที่นั่นแล้วคนเขาจะกราบจะไหว้ปิดทองกัน ในระหว่างทาง พวกญาติโยมเมืองชนขึ้นไปแล้วก็มีเณรขึ้นขึ้นไปเณรก็ แก่นะนะ นั่นก็ บอกว่ามันจะดีอะไรอย่างนี้ จะดีบ้านเราสวยๆจะดีนี่เหมือนอย่างมาเปรียบเทียบเหมือนอย่างของหยาบๆอย่างนั้นนะ ขึ้นไป พอกลับมาถึงวัดพลวงแล้วก่อนในวัดฟังวัดพลวงกระโดดมันลิงบ้าเลย ท่านพ่อวัดพลวงว่าโอ้ทำยังไง เออทำได้ยังไง ก็เรียกอาตมาไปปรึกษาอาตมาบอกเออเออพวกนี้มันมันไม่ดีประพฤติไม่สวย พูดจาไม่เหมาะอะไรก็ขอให้พวกคณะเขาจุดธูปจุดเทียนขอขมาลาโทษนะ ถ้าขมาลาโทษแล้วก็หายไป แล้วก็ไปสร้างพระศิวลี พระศิวลีนั้นก็เป็นที่เคารพนับถือ ของพวกเราที่จะต้องไปเพราะว่าศิวลีนั้นเป็น หัวใจเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมก็เรียกว่ามีศรัทธา ในเรื่องศรัทธาเนี่ยมีศรัทธามากเราอธิษฐานว่า ถ้าเรามีบารมีที่จะสร้างพระบาทแห่งนี้แล้วนะ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบสิ่งมหัศจรรย์ และสิ่งที่ไม่มีใครพบมาก่อนเลย อาตมาปฏิบัติ วันหนึ่งเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้วก็ ก็ในความฝันก็ไปพบเอา เทวดา สองคน เรียกว่า นุ่งขาวห่มขาวผู้หญิงคนผู้ชายคน แล้วก็เกล้าผมกันทั้งสองผมยาวทั้งสองคนนิมนต์ อาตมาเนี่ยไปเทศ ไปเทศตรงนั้น แล้วก็อาตมาในความฝันก็ได้สุภาษิตว่า ทันโตเศรษโถ มนุษย์เสตุ บุคคลใดฝึกฝนอบรมตนแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐสุด แล้วก็ พูดไปพอสมควร หลวงพ่อก็ตื่นขึ้นมาก็ตกใจไปคำเอ้ยนี่เราก็นอนก้าหินอะไรกัน พอเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ฝันอย่างนั้นอีกไม่มีฝันแล้วไม่มีไม่ ไม่ให้ฝันแล้ว ไอ้ความที่เราฝันนี่เราไม่เคยคิดไม่เคยว่าจะเป็นอย่างนั้นมันถ้าสิ่งใดเราปรารถนามากตั้งใจมากเกินไปไม่ได้แน่นอน เพราะงั้นจะมาด้วย ความ คันลองของ บุญกุศล เนี่ยคืนนั้นก็ผ่านไป พออีกคืนหนึ่ง ว่าความปรารถนาที่เราจะสร้างพระบาทแห่งนี้ ก็มีหลักอยู่สามประการคือ ในสโลแกนว่า น้ำไหลไฟสว่างหนทางดี สามอย่างนี้ ถ้ามีกับข้าพเจ้าแล้วขอข้าพเจ้าได้พบสิ่งมหัศจรรย์ ฝันว่า เดินทางขึ้นไปกับ คนแก่ๆแต่ไม่ได้เดินทางที่เราขึ้นไปแล้วนะ มันเดินทางที่หลวงพ่อตัดตัดมันนี่เอง <coughs> ตัดขึ้นมัน เดินตรงนั้นไปตรงนั้น แล้วก็ ลุกขึ้นเช้าหลวงพ่อก็ไปดู ว่าเราขึ้นตรงเนี้ย ไปดูแต่แล้วโอ้มันเหมือนเหมือนทางเขาเดินมาตั้งแต่ปีแล้วมันลึกมา หลวงพ่อก็ ตัด ทางลงไป ไปทางนี้จนสำเร็จพระนอนนั้นหลวงพ่อให้ชื่อว่าพระมาลัยทำไมจึงเรียกว่าพระมาลัยเพราะใน ตำนานแล้วพระมาลัยเนี่ย ก็รู้ว่าพระพุทธเจ้า เสด็จมายัง เขาคิชฌกูฏ นะตามตำนาน พระมาลัยก็จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระองค์แก่ เนี่ยเขาก็สงสัยกันว่าทำไมพระมาลัยความจริงแล้วพระพระมาลัยที่ต้องสะพายบาตร ต้องเอาบาตรขึ้นไปทำไมพระองค์ไม่มีบาตร หลวงพ่อก็มาเลยบอกเนี่ยบาตรท่านอยู่ที่ตรงนี้ทางโค้งที่ถ่ายเมื่อวาน ท่านเป็นบาตรพระมาลัย เพราะว่าท่านว่าจะไปแล้วจะกลับมาไม่เอาบาตรไปก็ไปกลางวันบังเอิญไปถึงท่านก็มรณะเพราะว่าท่านแก่ ไม่ถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยมีตำนานแล้วก็เดินนี่คือเรื่องของพระมาลัยตรงประตูสวรรค์ตรงนั้นก็ เดิม